โอ้ อาริสว่ะ
แจก
แจกเยอะเท่านี้ โอ้ย กูมึงเอาตัวรอดนะ กูบ่ช่วยเลี้ยงมึงแหละไอ้เหี้ย กูสิบ่เลี้ยงบักมินน่ะ คนที่ 3 มอสโคปนี่ สิบ่เลี้ยงมันเลย ปล่อยแม่งตาย
ตามมันแตกเบิด
ตัดเลือด ตัดเลือดเกมนี้ ตึงตัดเลือดว่ะ
มึงว่าไง น้องบ่ได้มาปั่นเด้อ
น้องบ่ได้ปั่น แล้วมึงเล่นจั่งใด เล่นแปลกๆ โอ้
มา โอเค มันเอาแล้ว บ่มีละ บัตรฟ้า ไปบินไปฟ้าแล้ว โอ้ นักยิงจะได้ลงมาตัวนี้
ปล่อยมัน ปล่อยมันแล้ว ปล่อยมันแล้วนะ เอาตัวรอดได้อยู่ดอก เล่นเกมมา 10 กว่าปีแล้วบักนะ อยู่ดอก เล่นเกมมา 10 กว่าปี อ้าว 10 กว่าปีกู ไอ้เหี้ย เปิดบัตรบ่ทันได้เว้า ไอ้เหี้ย กูเดี๋ยวนี้
ตาลุ
ความรู้สึกคือจูงควายดี เวลาเล่นตัวนี้ <laughs> แม่น แม่นเลย รู้แล้ว รู้แล้ว เห็นมัน มันจะมิด นี่ นี่ บ่ตาย มันบ่ต้องกินข้าว อยู่ให้ เอ้ย เห็นมันโลด เห็นมันโลด บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน ย้านแม่งวะ จุ่มอยู่นี่
ฮะ
อ้ายซื้อล้างละอาลูให้แด่ น้องอยากได้หวะ น้องอยากได้แม่นบ่ ก่อนอื่นน้อง ไอ้กูถามน้อง น้องเป็นไผ
มึงใครเนี่ย ไอ้โห
เฮ้ย ฮิว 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 จาน ฮิว สู้มัน สู้มัน ฮิว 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 สู้มัน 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 อยู่ตู้นี่ เอาลิดก่อน อีนี่ มัน สกิลเขาบ่ถึกละ โอ้ ตัวละ ตัวนี้บอด บอดวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอามัน เอามัน ฮิว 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 เอามัน ต่อ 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 ในป้อมก็เอา
สุดยอดจริงๆ เลยเว้ย
หลวงพ่อก็มา เอา มันคือ เขาเอิ้นหลวงพ่อง่ายที่สุดละ เท่ที่สุดละ เขาเอิ้นหลวงพ่อ ที่จริงมันเป็นนักบวชเด้ เขาก็เอิ้นหลวงพ่อเลย เยี่ย เยี่ย จันมินเห็นวะ เอาวะ จันมินมาวะ วัน เลย มาเลย มาเลย
ตาย
นี่ นี่ สเต็ป นี่ นี่ มึงเบิ่งเอา สอนนี่มิน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เบิ่งเอา เฮีย สอดเทพเจ้าของมอสโคไอ้เฮีย โดดเข้าไปในป้อมบ่ตายจั่งใด เฮีย เฮีย มีเตะทำกับมีบัตร กันอยู่ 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 นี่อยู่นี่ เกือบแตกไอ้เหี้ย กันเจอแม่งหิวมือกูจิบหาย บักมอดเด้ มีไผตัดไปได้ ก็มีแต่มันคนเดียวนะ มีแต่มินคนเดียวละ จังไหนฮิวบ่ถึงละ เฮ้ย มันโดดมา เอามัน มัน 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 มีอันติ มีอันติ ฮิวแล้ว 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 โอ้ย มันโดดเข้าไปหยังของมึงวะ มอดนะ อยู่นี่มันก็ได้ละ เหี้ย มอดแม่งปั่นพระเอกอินเดีย เขาเจ้าเอิ้นหลวงเจ คันงามนะ หลวงเจ หลวงเจ อีหยังคือหลวงเจ มันไผหลวงเจ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
<laughs>
มอนขอมันเออขอสะท้อนมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
โดดมันโดดมันโดด ให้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  เห็นมันเห็นมัน นี่หิวอุ้ยโคตรตึงนี่เล่นผ่านป้อมไปเอาล่ะจะบิดแทงป้อมให้อย่าง
แล่นอย่าง ตีคอย
เชี่ย
จะเบิ่งอ่ะป้อมมันบ่เห็นยัง
หลวงเจหลวงเจฮัลโหลเอียงหลวงเจโอ้ยบูฮูจักบูฮูจักหลวงเจเอียงฮัลโหลมันจงมาเจเอียงฮัลโหลหลวงพ่อหลวงพ่อเอิ้นไปมิเตอร์หล่นแล้วอย่ามาเปลี่ยนคำค่อยมันคือหลวงพ่อ หลวงพ่อกับควายสี่ตัวสุดละสุดละสุดละอาจารย์
ย้ายมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดดมาถึง กระโตมึงโดดเกี้ยมึง อยู่ยานดอกฮัลโหลชีวิตนี้ต้องไฟ เออเฮียโอ้โห สบายดีไอ้ซื้อโทนี่เนาะสนใจประตูหลังบอ เฮ้ยรีบมา
คิดว่าพอท่าน
เอาบักฮาโดดบน
ตาลุ
โดดเกี้ยมึงนี่คาโต มามันไอ้ป้อมก็ได้เอาเลยเลยไอ้ป้อมนี่
ความเอาเลยไปใช่ไหม มินไปหาอีนะพุ่นละ
หายตู้
แต่ว่าเฮ้ยยัดขี้
ตายแล้วนี่นะ
สัตว์ จุดจวยฆ่าตัวเองตายฮะเอ็งมีความคิดไหม
หิว <laughs> ตาย นอนนอนนอนมือเติมหลายซ้ำใดกับโบแมนลูกหัก GM คุณนะ สูเรา สู้สู้สู้หิวสู้มีตันเลือดมีตันเลือดยานดอกมีตันเลือดมีตันเลือดจาน
ออกออก
นี่มีตันเลือดจาน โดดมาแล้วโดดมาแล้วนี่เยี่ยพระอินทร์โดดมาแล้วจานเอาดูพระอินทร์นี่ นี่ย้ายมา
เขากันทองจะตุ๊บกัน
มันจะมาได้แต่ขอทานบินมาได้ไกลเลยพระอินทร์ปะทะหลวงพ่อ นั่นแหละโอ้ยซื้อคลิปละ โอ้โหสันเฮีย
เฮีย
มันย้ายมัน
あなたの鼓動を夢のシンフォニー。
เห็นไหมสุดเลยฮัลโหลหิวประทันเด้อ มีโอ้โหมอดกูเฮีย มันอลิสเนี่ย
心のこもった声を
เฮ้ยไปสู้ในบอลเลือดมันตัวหิวไปนี่กัน
Victory!
จบเกมครับผม MVP วะเกมนี้เหรอ
โอ้ยังคิดว่าคิด MVP นะวาเรียไม่ได้
ผมว่าค่อยนะจะได้นะ
ພຸ້ນນະ ຂ້າມ
ยิดเค เอเตดโอ้โหพวกเจ้าโดนๆเล่น
ໂອ້
10 ปีเล่นเทื่อนึงเอเตด MVP ว้าว
ດຶງ
เรื่องเหรอ <laughs> เล่นเมียสวะลุงล่าเล่นตัวเล่นอิหยังเกาะบาเรียดิ เรียนไปก็บ่ได้ใจดอกสูตร
ບໍ່ ຕາຍ
เคมีหักขั้นสอง ไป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 ใส่ก็ไปไปไป เป็นเหี้ยมึงนี่ ซัพพอร์ต27ตัวคน เกินเวอร์